สวัสดีค่ะ กุลนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศออกนอกบ้านนะคะ พามาเที่ยว นี่มันเป็นวัดนะคะ จินจาค่ะ 結城神社นะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้จะพามาเที่ยวชมดอกอุเมะชีทาเรしだれ梅นะคะ หรือดอกบ๊วยค่ะ ดอกบ๊วย ดอกบ๊วยนะคะ ช่วงนี้กำลังบานมาชมกัน แต่วันนี้บอกได้คำเดียว หนาวมาก หนาวมากลมแรงค่ะ ที่นี่มีอยู่ประมาณ 300 ต้นนะคะ ที่เขาเขียนไว้นะคะ นี่ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชม 500 เยนค่ะ คนหนึ่ง นี่รอคิวไหว้พระนะคะ รอคิวไหว้พระ อันนี้บัตรนะคะ บัตร ไปค่ะ เข้าไปข้างในกัน โกยังไม่บานเต็มที่นะคะ ต้องรอให้บานเต็มที่มากๆเลยค่ะ อันนี้สี ขาว หนาวค่ะหนาว สีขาว สีขาว สีชมพู しだれ梅นะคะ มีเยอะค่ะละ มีเยอะ มีเยอะ อุ้ย เดี๋ยวไปชมข้างในกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เหมือนสวรรค์เลยนะเนี่ย ปีที่แล้วก็มานะคะ ปีนี้ก็มาอีก เนี่ย ผู้คนเยอะแยะเลยค่ะ บรรยากาศเป็นไงคะ สีขาว สีชมพู สีแดงก็มีนะคะ แต่ยังบาน ไม่หมดนะคะ ที่เมืองสึนะคะ ซูชิ มิยาเกนนะคะ หรือมิเอะ มันยังบานไม่หมดค่ะ เนี่ย อีกสัก 4-5 วันกำลังจะดีนะคะ เนี่ย มันยังตุมๆอยู่เลย ปีนี้หนาวนะคะ ปีนี้หนาว เพราะว่า ปีที่แล้วหนูมาวันที่ 27 นะคะ เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 27 หนูมาชม กำลังสวยงาม ปีนี้หนาวนะคะ เพราะว่าเนี่ย เดือน 3 แล้วเนี่ย เดือน 3 วันที่ 5 ที่ 6 แล้ว มันยังบานไม่หมดเลย เสียดายไม่มีแดด อีก 4-5 วันถ้ามานะคงจะเหมาะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ย้อยกัน สวยงามนะคะ นี่ แต่ละพวงดูสิคะ ครึ้มนะคะ วันนี้ไม่มีแดดค่ะ ไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ
うん。
うん、お店はないんだと。そんなに大変なのか、この。
これ望遠。
うん。
綺麗สวยๆค่ะสวย เนาะดูเขาถ่ายรูปหมานะคะเอาหมาเข้ามาด้วย หนาวมากเลยค่ะ เนี่ยวันนี้คนเยอะอยู่นะคะเสาร์อาทิตย์เสียอย่างเดียวไม่มีแดดค่ะ แต่ถ้าอีก 4-5 วันน่าจะดีนะคะ อีก 4-5 วันน่าจะดีเนี่ยเพราะว่ามันยังตูมอยู่มันยังบานไม่หมดนะคะ อีก 4-5 วันในส่วนนี้เขาบอกว่าเขียนไว้อะนะคะ มีประมาณ300ต้นนะคะ ส่วนมากก็สีชมพู สีชมพูสีขาวสีแดงมีก็ไม่เยอะนะคะ เนี่ย ยาวเลยนะคะเนี่ยแต่ละพวงเนี่ยยาวเป็นเม็ดเลยนะคะ เนี่ย แต่ละพวงยาวเป็นเม็ดเลย เดี๋ยวเสร็จจากนี่นะคะพอมันร่วงแล้วสิ้นเดือนนี้ หรือวันที่1ช่วงเมษายนนี่น่าก็จะได้ดูซากุระนะคะ ก็มันจะมีบานช้าบานเร็วนะคะแต่ละปี จะต่างกันอยู่ประมาณสัก 4-5 วันหรืออาทิตย์นึงเนี่ยแหละค่ะ ถ้ามันหนาวยังหนาวมากมันก็บานช้า ถ้ามันอุ่นเร็วมันก็บานไวนะคะ อุ่นเร็วก็บานไวเนี่ยต้นนี้ยังไม่บานเลย อันนั้นสีแดงก็มีนะคะน่ะเนี่ยต้นใหญ่ๆนี่ใช่หมดเลยนะคะ ยังไม่บานนะคะ ดอกบ๊วยค่ะ しだれ梅นะคะ しだれ梅 เนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เนี่ย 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 ยังไม่บาน ก็มีมาให้นั่งนะคะ แดดอุ่นๆก็จะนั่งอยู่วันนี้ไม่อุ่นนะ บอกเลยวันนี้หนาวมากนะคะ หนาว อันนี้สีแดงค่ะ สีแดง นี่สีแดง แดดส่องมาพอดีเลย สีแดง สีขาว ชมพูนะคะ เนี่ยยังไม่บาน ดูนิดหน่อย พามาชมพามาเที่ยวค่ะ ช่วงนี้เขาจะดูดอกไอ้นี่กันละค่ะ ทุกเขตทุกจังหวัดนะคะ ก็แล้วแต่จังหวัดบางจังหวัดก็ยังจะ ช้า ไวไม่เหมือนกันนะคะ สีขาวค่ะ สีขาว ต้นยังเล็กอยู่เลยอันเนี้ย ถ้ามันร่วงนะคะ มันสวยมากนะคะ ตรงดินนี่แบบสีชมพูไปหมดเลยนะคะ เวลามันร่วงจะสวยมาก ปกติมาอยู่นี่เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ ถ้าแดดอุ่น วันนี้คงอยู่นานไม่ได้ <laughs> บอกเลย ต้นเนี้ยใหญ่นะคะ สีขาวเนี่ย ยังไม่บานนะคะเนี่ย ยังไม่บาน
お前さ、ベンチコート持ってくの。
あ、それはね。
おばあちゃんは消し。
ちょっといい天気欲しいな。บอกอยากได้แดดจังเลย ถ้ามีแดดจะสวยสีงามเลยล่ะค่ะ
センスがないから、何が正しいのかよくわからん。
วันนี้พาชมเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ วันหลังก็จะพาไปชมไปเที่ยวที่สวยๆงามๆอีกทีหนึ่งนะคะ ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็สวัสดีแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ